สวัสดีครับ วันนี้มาบริการลูกค้านอกสถานที่ครับ งานเร่งด่วนครับผม ไดสตาร์ทไหม้นะครับ ลูกค้าไม่รอซ่อมนะครับ เบิกไดลูกใหม่มาให้เลย เป็นไดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเอาไดลูกเก่าเนี่ยครับ ไปซ่อมเป็นอะไหล่นะครับเป็น spare ให้ลูกค้านะครับ แต่งานเร่งด่วนนะครับ ลูกค้าเป็นงานบริการถมที่นะครับ ก็เลยจะใส่ไดลูกใหม่ให้ก่อนนะครับ แล้วลูกนี้เดี๋ยวผมจะไปซ่อมเป็นอะไหล่ไว้ให้ เพื่อนท่านใดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ รถนะครับสตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นนะครับ เรียกใช้บริการหรือให้คำปรึกษาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวเข้าไปตอบให้นะครับ ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ จังหวัด นนทบุรีนะครับ เขตบางบัวทองบางใหญ่นะครับ หรือว่าช่วงเขตปริมณฑลนะครับ ก็เรียกใช้ได้นะครับ สตาร์ทไม่ติดแอร์ไม่เย็นนะครับ อย่างเงี้ยครับงานเร่งด่วนนะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนไดสตาร์ทให้ลูกค้าก่อนนะครับ เป็นไดสตาร์ทนะครับ โคมัตสุ D2 นะครับ ลูกค้าไม่รอซ่อมนะครับสั่งเปลี่ยนก่อน ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ใส่ไดลูกใหม่ครับไดสตาร์ทตรงรุ่นนะครับ โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวสตาร์ทแล้วส่งงานให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ